ทีม สตาร์พาวเวอร์พบพิชิตสปอร์ตคลับเอ นะ พิชิตมาในชุดสีเหลืองทองสตาร์พาวเวอร์มาในชุดสีฟ้า นะ ส่วนทีมพยัคฆ์ล้านนามาในชุดสีเหลืองพบกับบ้านดอนแดงสีชมพูสวยงามหวานแหวว ถ้าเราทำการแข่งขันเสร็จในรอบแรกแล้วเราก็จะพักให้เด็กๆเรารับประทานอาหารก่อนนะเราจะเริ่มอีกทีในเวลา 13.00 น.นะ
คุณพี่คะกินน้ำไหมคะ
ใช่นะ น้ำเราก็มีขายนะจากน้องๆสิงห์ของเรานะสวยๆมีโปรโมชั่นแรงๆนะมี
นะคะใกล้พักเที่ยงแล้วนะคะ ท่านใดนะคะที่น้ำดื่มใกล้จะหมดนะคะ มาดื่มน้ำที่บูธของเราได้นะคะ ตอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออีก 8 นาทีนะคะ 8 นาทีเท่านั้นค่ะ
อย่าขึ้นหลังบ่อยถ้าขึ้นหลังเมื่อไหร่มันมีโอกาสที่เสียประตูเพราะฉะนั้นบอลเวลามันน้อยถ้าเราได้หนึ่งลูกมีโอกาสชนะ ใช่ไหมโอเคช่วยกันมือ หนึ่งสองสาม